สวัสดีจ้ะ เธอมาเหมือนเดิมนะจ๊ะ ตอนนี้เวลา 12:30 นะจ๊ะ เธอมาเหมือนเดิมอีกแล้วนะจ๊ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ มาเหมือนเดิมเลยค่ะ ได้เวลาของเขาแล้วนะจ๊ะ เห็นไหมคะ มีสว่างอยู่นิดเดียว นี่ค่ะ มืดหมดแล้วเนาะ ไม่รู้จะขึ้นไลฟ์ได้หรือเปล่าไม่รู้นะ มืดหมดแล้วค่ะ ดูนะคะ ดูนะคะ มืดหมดแล้วนะจ๊ะ ลมก็มาแล้วนะจ๊ะ มืดมาหมดแล้วนะจ๊ะ ดูค่ะ มืดหมดแล้วค่ะ มีสว่างอยู่นิดนึงตรงนี้ค่ะ นี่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  มืดหมดแล้วจ้ะ เขามาอีกแล้วนะจ๊ะ ดูค่ะ ลมก็มาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ดูนะคะ นี่นะคะ เขามาเที่ยวอีกแล้วจ้า วันนี้มาอีกแล้ว มาทุกวัน ได้เวลาแล้วค่ะ ลมมาแล้วจ้า ลมแรงมากเลยค่ะ นะ เห็นนะคะ มามืดตึ๊บเลยจ้า ดูค่ะ ดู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  นี่ ดูเสียงลม เสียงลม มืดหมดแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะ ไม่รู้จะขึ้นไลฟ์ได้หรือเปล่าเนาะ เสียงลมค่ะ เสียงลม นี่นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ เสียงลมจ้า มืดหมดแล้วค่ะ ลงเม็ดแล้วจ้า ลงเม็ดแล้วนะ ลงเม็ดแล้วเนาะ โอเคเนาะ ลงเม็ดแล้วเนาะ โอเคนะจ๊ะ แค่นี้ก่อนนะคะ อุ้ยลม โอ้ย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 ลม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  โอเคนะจ๊ะ